สวัสดีครับผมตอนนี้อยู่กับช่อง TAKZOBYE นะครับ ก็ วันนี้นะครับมีสคริปต์มารีวิวนิดหน่อยนะครับ เป็นสคริปต์ที่เขียนเองนะครับ แล้วก็ นั่นแหละฮะมีรุ่นพี่ เป็นพี่เก่งนะครับ zinner มาช่วยนิดหน่อยนะครับในเรื่องบางเรื่องที่ไม่รู้นะครับ โอเคนะฮะ ก็ เดี๋ยวเราวาร์ปมา หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสคริปต์เกี่ยวกับ Drug Delivery นะครับ หรือเป็นอาชีพ ส่งของนะครับ แต่เป็นการส่งของแบบผิดกฎหมายนะครับ โอเคเนี่ยก็ สมมตินะครับผมกดไปนะครับ กด E นะครับ พอเรากด E ปุ๊บเนี่ยมันจะมี cooldown นะครับ กด E ปุ๊บเนี่ยเราก็จะขึ้นรถมานะครับ แล้วมันก็จะ mark waypoint ให้เรานะครับ ไปในที่ต่างๆนะครับ อย่างที่ไปที่นี่นะครับ ผมก็จะ TPM ไปเลยนะครับ เพื่อจะให้มันรวดเร็วนิดนึงนะครับ โอเคนะฮะ ก็คือเหมือนต้องไปที่ บ้านนะครับ เราก็ขับรถเข้ามาแล้วมันก็จะมี marker นะครับ marker สีส้มๆนะครับ ขึ้นมานะครับ ตรงนี้ พอเราขับรถเข้ามาใกล้ระยะนะครับ เราจะ รับของรางวัลได้นะครับ โดยเราก็สามารถตั้งได้ที่ config นะครับ ก็คือสามารถตั้งได้นะครับ ว่าจะรับของรางวัลอะไรนะครับ แล้วก็จำนวนเงินเท่าไหร่นะครับ ประมาณนั้นเนาะ โอเค นะครับ ก็ จุดนะครับก็จะ random นะครับ แล้วก็มันจะมี cooldown เวลานะครับ นี่นะฮะเวลาจะ cooldown นะครับ เพื่อที่ต่อให้ภารกิจเสร็จหรือไม่เสร็จนะครับ เวลาก็จะ cooldown นะครับกันแบบ ทำซ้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 ำเรื่อยๆนะครับโอเค นะครับผม โดยเวลานะครับจะบอกแค่ตรงนี้ตรงเดียวนะครับว่า เรา เขาเรียกอะไรอะ เราเหลือเวลา มากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ถ้าทำไม่สำเร็จนะครับ fail นะครับ หรือนะครับถ้าขับรถไปประมาณ 20 วิแล้วนะครับ ขับรถไปประมาณ 20 วิแล้ว มันจะแจ้งเตือนตำรวจนะครับ ว่ามีคนกำลังทำสิ่งนี้นะ อะไรประมาณนี้นะครับ ตอนนี้สคริปต์ก็ประมาณ 90% แล้วนะครับ เหลืออีกไม่กี่ระบบเนี่ยไม่น่าจะเกิน 2 ระบบก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องวางขาย ยังไม่วางนะครับ ก็ จะพัฒนาไปเรื่อยๆก่อนนะครับผม ขอบคุณครับ มาทำคลิปรีวิวอัปเดตเฉยๆว่าตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่เฉยๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ